เมนูไก่หลงดง ไก่หลงดงพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆรส เผ็ดๆจิตจัด มาจ้ะพี่น้องชิมดูชิมดู เมนูไก่หลงดง สวัสดีจ้า MAMA TUK CHANNEL ทักทายกันอีกแล้วจ้ะ ทักทายกันด้วยเมนู ไก่หลงดง นี่จ้ะ มื้อนี้เฮ็ดไก่หลงดงพี่น้อง ไก่บ้าน เป็นเมนู สำหรับวันนี้วันเสาร์วันหยุดนะจ๊ะ ทำเมนู อร่อยอร่อยแซ่บๆมาจ้ะชิมเบิ้ง อืมเผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ดเข้าเครื่อง นัวนัวนัว อร่อยค่ะอร่อยวันนี้ นี่ไก่ ไก่บ้านนะจ๊ะ อืมหอมเครื่องเทศ เผ็ดเล่าร้อนด้วยเครื่องเทศ สมุนไพร มีกระชาย แล้วก็ ใบกะเพราด้วย ตะไคร้ ตะไคร้ใบมะกรูด ข่า กระชาย ใบกะเพรา พริกแกงของเราก็จะโขลกด้วยพริกพริกแห้ง พริกแห้งแล้วก็กระเทียมแล้วก็ใส่หอมแดงเยอะหน่อย ผัดแล้วก็มีพริก พริกสดพริกแดงพริกเขียวพริกหยวกค่ะ หั่น โอ้กินกับข้าวสวยร้อนๆนะ ชิมให้ดูจ้ะ เพราะว่า ไม่ต้องอิ่ม อิ่มไปแล้วเมื่อเช้ากินกาแฟ กาแฟดำแล้วก็ แพนเค้กค่ะ กาแฟดำใส่น้ำผึ้งกินกับแพนเค้ก แพนเค้กก็ทำเองนั่นแหละจ้ะ ทำง่ายๆ เมนูตอนเช้า อันนี้คือเมนูตอนสาย ทำเสร็จก็ชิมดูก่อน เดี๋ยวพ่อกัปตันเขาก็ มากินข้าว <laughs> เอาน้องกัปตันเล่นอยู่ ทำกินดูนะจ๊ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อร่อยจ้ะ อย่างนี้เลย เฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บอีหลี ไก่หลงดง รสชาตินัวเข้ากันดีดี กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆแซ่บ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เอามาฝากกันจ้า ใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กระดิ่งติดตามให้ MAMA TUK CHANNEL ด้วยเด้อ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ จะได้มีเมนูใหม่ๆ มาฝากกันจ้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูไก่หลงดงของเรานะจ๊ะว่ามีวัตถุดิบอะไรเครื่องปรุงอะไรบ้าง ไก่บ้าน ไก่บ้านจ้ะ ใบกะเพรา ใบมะกรูด กระชาย ข่า ตะไคร้ พริกนะคะ ถ้ามี พริกไทยสดด้วยก็ดีจ้ะ แต่วันนี้เราไม่มี เครื่องแกงก็จะมี นี่จ้ะ ในครกโขลกแล้ว เครื่องแกง ก็มีพริกกระเทียมแล้วก็หัวหอมโขลกให้เข้ากัน เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยจ้า ผัดเครื่องแกง ใส่ไก่จ้ะ ไก่บ้านนะจ๊ะ ไก่บ้าน ไก่บ้านจ้ะพี่น้อง ไก่บ้าน ผัดให้หอมเลยนะจ๊ะ ผัดให้หอมเด้อพี่น้องเด้อ ไก่หลงดงวันนี้ กลิ่นกลิ่นก็จะฉุนหน่อย นี่จ้ะ น้ำ ล้างครกเรา เมนูไก่หลงดง เสียดายวันนี้เราไม่มีพริกไทย สด ฉุนค่ะฉุนกินฉุนเป็นจะแซ่บอยู่ <laughs> นี่กระชายนะจ๊ะ ใส่กระชาย ข่า ตะไคร้ ผงนัวจ้ะ น้ำตาลนิดหน่อย น้ำมันหอย นิดนึง น้ำปลา นิดนึงจ้า ผงปรุงรส คนคนคน
แยกพิกัดเข็มมายังไม่หมดเลย ไม่มีแล้วมั้งต้องไปดู
นี่จ้า ทีนี้เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงปรุงที่เหลือ ใบมะกรูด
อันนี้
อันนี้พริกจ้า
จะไปเอา
ซิมเบิงซิมเบิงจ้ะ เนี่ยเผ็ดเหมือนกัน อืม ใบกะเพรา นี่จ้าหน้าตา แห้งแล้วสุกแล้ว ปิดแก๊สเลยจ้า ปิดแก๊สเลย เดี๋ยวเราตักใส่จานไปชิมกัน เสร็จแล้วจ้า เมนู ไก่หลงดงของเรา เสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้วพี่น้องร้อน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  ร้อนร้อนเลยจ้า